สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเคล็ดลับสุขภาพ จะมานำเสนอ 7 ผลไม้ลดกลิ่นตัว สยบกลิ่นเต่า คนส่วนใหญ่มักประสบปัญหาเรื่องกลิ่นตัว ซึ่งวันนี้เราขอแนะนำให้แก้ด้วยวิธีธรรมชาติ อย่างการเลือกทานผลไม้ลดกลิ่นตัว เพราะเป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้ โดยหากให้พูดถึงสาเหตุของกลิ่นกายคือ ร่างกายผลิตเหงื่อออกมาแล้วผสมกับแบคทีเรียในผิวหนัง เมื่อร่างกายปล่อยกรดที่มีกลิ่นออกมา จึงทำให้เกิดกลิ่นกาย และวิธีควบคุมกลิ่นตัวทำได้หลายวิธี ส่วนมากผู้คนจะนิยมใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย เพื่อป้องกันเหงื่อใต้วงแขน ซึ่งเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของกลิ่นตัว เนื่องจากวิธีภายนอกแล้ว การกำจัดกลิ่นตัวยังสามารถทำได้จากภายใน โดยเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม วันนี้เรามี 7 ผลไม้ลดกลิ่นตัวมาฝาก สามารถกำจัดกลิ่นตัวได้อย่างเป็นธรรมชาติ มาดูกันดีกว่าว่ามีผลไม้อะไรบ้างที่ควรรับประทานเป็นประจำ 1. แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ที่มีประมาณน้ำสูงมาก ซึ่งช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายผ่านทางปัสสาวะ เพราะการที่ร่างกายได้รับน้ำในปริมาณที่เพียงพอ จะช่วยลดความเข้มข้นของเหงื่อและของเสียอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งอาจเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นตัวได้ 2. แอปเปิล แอปเปิลมีไฟเบอร์สูง และมีสารช่วยในการล้างพิษออกจากร่างกาย ซึ่งอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นตัว นอกจากนี้ การเคี้ยวแอปเปิลยังช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลาย ซึ่งช่วยทำความสะอาดช่องปาก และลดกลิ่นปากได้อีกด้วยค่ะ 3. ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ เชอร์รี่ เป็นต้น ผลไม้ประเภทนี้มีวิตามินซี ช่วยลดกลิ่นปากได้ ที่สำคัญ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยการลดอาการอักเสบของร่างกาย และช่วยในการกำจัดสารพิษ นอกจากนี้ ไฟเบอร์ในเบอร์รี่ ยังช่วยในการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 4. สับปะรด สับปะรดมีเอนไซม์ซึ่งเชื่อว่าช่วยในการย่อยโปรตีน และลดการสะสมของสารพิษในร่างกาย เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ช่วยบรรเทาอาการหวัดได้ นอกจากนี้ กลิ่นหอมหวานของสับปะรดยังช่วยกลบกลิ่นตัวได้เล็กน้อยด้วย 5. มะม่วง เพราะมะม่วงมีใยอาหารสูง ช่วยทำความสะอาดสิ่งตกค้างในลำไส้ และช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นค่ะ และมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยในการขับถ่ายของเสียและลดการอักเสบในร่างกาย การทำงานของระบบขับถ่ายที่ดี จะช่วยลดโอกาสที่สารพิษจะถูกขับออกมาทางเหงื่อ เช่นเดียวกับมะนาวหรือเลมอน 6. ส้ม ส้มมีกรดซิตริก และวิตามินซีสูง ซึ่งอาจช่วยในการดีท็อกซ์และลดเชื้อแบคทีเรีย ส้มมีปริมาณน้ำสูง ซึ่งช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย ลดความเข้มข้นของเหงื่อและของเสียอื่น ๆ ได้ นอกจากนี้ กลิ่นหอมสดชื่นของส้ม ก็ช่วยให้ลมหายใจและร่างกายสดชื่นขึ้น ทำให้รู้สึกสะอาด ซึ่งช่วยลดความกังวลเกี่ยวกับกลิ่นตัวได้ทางอ้อมอีกด้วย เช่นเดียวกับมะนาวหรือเลมอน 7. ทับทิม ทับทิมอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย จึงอาจช่วยลดจำนวนแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นตัวได้ค่ะ นอกจากนี้ ทับทิมยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ก็อาจจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่นขึ้นได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ จากเรานะคะ